สวัสดีครับเพื่อนๆในช่อง YouTube Trader และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้น Commodity ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ หุ้นนั้นคือ SEAOIL SEAOIL คือบริษัท SEAOIL จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำมันหล่อลื่นให้กับลูกค้าทางทะเล ได้แก่เรือเดินทะเลทั้งในประเทศและต่างประเทศ และลูกค้าทางบกได้แก่โรงงานอุตสาหกรรม และกลุ่มธุรกิจต่างๆ เช่นธุรกิจรถขนส่งทางบก ธุรกิจให้บริการรถโดยสารเป็นต้น ธุรกิจให้บริการในการจัดหาอาหารวัตถุดิบและให้บริการอื่นๆ ให้แก่เรือเดินทะเลและพนักงานประจำแหล่งขุดเจาะน้ำมันและก๊าซทั้งในทะเลและบนบก Supply Management สรุปก็คือหุ้น SEAOIL ซึ่งเป็นหุ้น Commodity กลุ่มเกี่ยวกับพลังงานนะครับ ข้อมูลบริษัทหุ้น SEAOIL นี่มี พี อี ห้าจุดเก้า ก็ถือว่าต่ำนะครับ พี บี วี ก็กำลังพอดีพอดี หนึ่งจุดสองสี่ ปันผลนี่น้อยไปนิดนึงนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ไม่มีปัญหาครับ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดหกแปด นี่ก็ไม่เยอะ หมวดหมู่ก็ทรัพยากรนะครับ ไปดูปันผล ปันผลนี่จ่ายทุกปี ตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก ส่วนใหญ่ปันผลนี่จ่ายเป็นหุ้นปันผล แล้วก็มีเงินมาติดปลายนวมนิดหน่อย แทบจะทุกปีนะครับ เราไปดูกราฟของหุ้น SEAOIL กราฟใน Time Frame Month เราก็จะเห็นว่าค่อนข้างชัน ขึ้นแล้วก็ลงมาพักฐาน ต่ำๆเลยนะครับ ขึ้นลงมาพักฐาน ขึ้นลงมาพักฐาน ต่ำๆเหมือนเดิม แล้วก็ในรอบปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปทำไฮสูงสุดได้ที่ ห้าจุดสี่ห้า บาท แล้วกำลังลงมาพักฐาน แต่ตอนนี้หุ้นปิดที่ราคา สามจุดห้าสอง บาท ยังไม่รู้ว่าจะลงมาพักฐานลึกเหมือนในอดีตหรือเปล่า กราฟใน Time Frame Week ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นมานะครับ ช่วงนี้กราฟอยู่ในขาลง กราฟใน Time Frame Day ล่าสุดที่น่าสนใจคือแท่งเขียวแท่งนี้ครับ แท่งเขียวแท่งนี้เกิดขึ้น หลังจากหุ้นขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี มีการจ่ายปันผลหุ้นเปิดต่ำแล้วยกตัวขึ้นไปสูง สูงกว่าราคาของเมื่อวาน ปกติเท่าที่เห็นหุ้นที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นี่น่าจะเปิดต่ำแล้วก็อยู่ต่ำ แต่ของ SEAOIL นี่เปิดต่ำกลับยกตัวขึ้นสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่แท่งเขียวแท่งนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับ เปิดแก็บแล้วยกตัวสูงขึ้นไป ถึง สี่บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ก็น่าจะเกิดการเก็งกำไรผลประกอบการในงวดไตรมาสที่หนึ่งของปี หกหก เนี่ย แต่หลังจากนั้นก็ทิ้งตัวลงมาต่ำๆมาปิดอยู่ที่ สามบาท ห้าสิบสอง สตางค์ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันพลังงาน พวกกลุ่ม commodity นี่ก็จะอยู่ในช่วงขาลงกันแทบจะทุกหุ้น แล้วก็พักลึกๆกันในอดีต ก็ไม่รู้ว่าของหุ้น SEAOIL นี่จะพักลึกมาขนาดไหน ดูกราฟใน Time Frame Month เนี่ยจะเห็นว่าพักตัวอยู่ในโซนบนๆอยู่ ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาทเนี่ยครับ เป้าหมายที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นหรือว่าเทรดหุ้นในขาลงนี่ก็ค่อนข้างอันตราย ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ข้อมูลการปันผลก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าปันผลน้อยไปหน่อย ข้อมูลบริษัทก็ถือว่าโอเค มีเสียอย่างเดียวคือเรื่องปันผล อาจจะลงทุนในระยะยาวนี่หุ้น commodity ก็คงจะไม่ค่อยมีใครไปลงทุน ถ้าเล่นเทรดเก็งกำไรก็ต้องใช้กลยุทธ์ให้ดี ทำการบ้านกันดีๆนะครับ ช่วงนี้เซ็ตก็ลงมาพักฐานเรื่อยๆเรื่อยๆ ตลาดปิดลบทุกวัน วันนี้ก็ไม่รู้จะปิดติดลบหรือเปล่า ก็คอยดูกันต่อไปครับ ก็ขอให้เทรดด้วยความระมัดระวังครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ